เอาละครับ ด้านโดยรวมนะฮะ จากที่เคยถ่ายทำไปแล้วนะครับ หลังคาเมทัลชีทครอบดาดฟ้า 2 คูหานะครับ ใช้แผ่นหนา 0.4 นะฮะเหล็กซิงค์นะครับ แผ่นเป็นของโรงงานบางกอกเมทัลชีทนะฮะ นะครับ สีฟ้านะครับ ตอนนี้ผม ปีนขึ้นมาบนหลังคาเลยครับ นะฮะ overlap กับหลังคาเดิมนะครับ นะฮะ ผมปีนขึ้นมา ถ่ายทำให้ลูกค้าดูเลยครับว่า ด้านบนพอเราทำแล้ว สมบูรณ์แบบไหมน็อตเราก็ใช้น็อตสีเลยนะฮะ ใช้น็อตสีเลย นะครับเมื่อกี้พนักงานเดินดูความแข็งแรงด้วยกันนะฮะโครงสร้าง ใช้น็อตสีแล้วก็มีแหวนรองตาม หลักอยู่แล้วครับ แล้วก็ระหว่างจอยที่ อีกทางหนึ่งเราก็ยิงซิลิโคนฮะสันกลางนะฮะสันกลางเราก็ยิงซิลิโคนให้สำหรับลูกค้า นะครับ นะฮะนี่สันกลางเรายิงให้เลย นะครับ เพื่อที่ นานๆไปแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ อันนี้ถ่ายทำโดยรอบครับบริเวณนี้คือหน่วยงานสุขุมวิท 62 นะครับ ของปรีชาคอนสตรักชั่นครับ 0818699604 นะครับผม ติดต่อได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา shingle หลบหลังคา ต่างๆนะฮะเมทัลชีททุกสายโรงงานเลยครับ เรารับทำทั้งหมดเราเป็น จำหน่ายให้ทุกโรงงานเลยฮะ ขอให้ลูกค้าบอกมาจุดประสงค์ เราจัดการให้เลยครับ นะฮะ ครับเดี๋ยวยาวเกินไปเดี๋ยวลูกค้าจะรำคาญฝากตรงนี้ไว้ก่อน 0818699604 นะฮะด้านโน้นใส่รางน้ำครับใส่รางน้ำด้านหลังนะฮะรางน้ำก็เป็นสแตนเลสนะฮะ ยอยักษ์6นิ้วนะครับผม นะครับดูช็อตต่อไปครับครับ